เดินมาพร้อมกันมันจะได้
นี่อยู่ตรงนี้ไหมอ๋อ ไม่มีใครมาประสานคน ไหม
โอ้ยดูว่าตัวเนี้ยดูว่า
บริเวณข้างในนะครับ ร่วมกันนะครับ ปล่อยพันธุ์ในด้านของนะครับปูม้าและกุ้ง
มองกล้องครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับพี่ดาวลำเล็กครับ ครับวิดีโอ ครับคุณพ่อหันหน้าหน่อยครับคุณพ่อ
หันสองด้านนะ หันให้ข้างหลังด้วย เอาคุณแม่หันให้ข้างหลังด้วยค่ะ
หันหน้าหน่อยครับคุณแม่ทางนี้ก่อนหันนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
เอาแม่หันซ้ายด้วยค่ะ
มันอยู่สุดท้ายเลยปูยังไม่ออก
ไม่มียางค่ะไม่มียาง
โอเคฝั่งนู้นเลยครับเดี๋ยวเขาจะ
ซ้ายนะคะ
ค่อยๆเทนะค่อยๆเทนะ ค่อยๆเทนะครับ
ปูยังไม่ออกไข่ทะเลนะครับแหล่งนะครับของพื้นที่พัทยานะครับและอ่าวไทย ดึงขึ้นมาตรงครับ นะครับ ยางจะเด็ดออกเลยนะครับดึงขึ้นมาตรง
สอง
Want to take picture? They have in the material. อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อกับแม่ อันนี้เด็กดีดเด้งด้วยอ่ะ
กุ้งครับกุ้ง
กุ้งกระเด็นจริงๆ
แดดร่มแล้วแดดร่มแล้ว
แหมหลบลมได้เลยผมปลิวสวย
คือปล่อยไปไม่ได้บุญหลงว่ากำลังจะ
ค่อยๆค่อยๆ หันหน้ามาหันหน้ามา
<laughs>